งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นส่งเสียงแค่น้องยังจำได้เสมอจงรักโอทองผ้าไหมจากลายของเธอจากเบอร์เธออายับพนอง งานผ้าไหมที่ได้ทันตาสุนาฬิกาใจแค่ได้น้องเดินดูซื้อกินตะฟ้าหลังก็เลยนักกินยังงู สุมาลำโมในงานไอ้พาน้อง อบรมแล้วมาเที่ยวงานไหมจำใจแล้วมาเที่ยวขอนแก่นไอ้เจอแล้วผู้ใดควงแขนพี่กายไอ้ควงแขนน้องปีหกซอยควงแขนไปเที่ยวเห็นน้ำตาห้องไกลก็เยี่ยมบัดเยอะบัดเยี่ยมบัดเยี่ยมคงลืมดอกรักษา งานผ้าไหมที่ไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานักเบิ่งเดินยายดอกบัวลายเด็ดเต็มหูให้น้องมีลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง เจ้าผู้สาวชัยภูมิจ้า บอกรักพี่ไดโนเสาร์งูเวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่มีกายไอ้จำไม่ได้บ้านก่อนไม่ได้แต่งกับพี่เขาต้องดีได้ใจไอ้สอนไอ้สลายสอนไอ้สอนไอ้สลายสอนไอ้สอนไอ้นอนไอ้รักสลายเขาได้กายพายก็นามาได้เป็นทางให้เขาสอนให้เขาสอนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ละนะ งานผ้าไหมที่ไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานักเบิ่งเดินงานดอกกุหลาบเด็ดเต็มหูให้น้องมีลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง เรา บอกรักพี่ไดโนเสาร์งูเวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่มีกายไอ้จำไม่ได้บ้านมันไม่ได้แต่งกับพี่เขาต้องตีได้ใจไอ้สอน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 ได้นอนให้รักสลายเขาได้กายพายก่อนหน้ามาได้เป็นทางให้เขาสอนให้เขาสอนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ละนะ
มากายพุ่มไพ่ฟ้า นาทีท้องหันษา ขมาโน ผู้ซ้อมลำมิดหมอแค่แฟนหมอลำแฟนประจำยังเจอได้บ่ไหลละห่างลา เสียงเมียวเด้อแม่ป้า ยังตั้งท่าบ่ลานี้ผลงานมีคอยปรากฏ เปลี่ยนแปลงว่าเศร้าสิ้น พอพ้นชลิตยังคงที่บทเวทีอยู่คือเก่า เอาเสียงลำมาฝากตอน อย่าใจห่อนให้คอยฟัง
อ่อนละจะนายังอยู่ยังตั้งใจใส่บ่ไหลหนี ฝากผลงานบนเวที ปีสี่มาถึงแล้ว แนวเคยลำเคยลองคิดหอดแฟน หัวเคยบ่ หลับตาลงกะคิดพอเห็นหน้าทานผู้ฟัง บ่ได้ผิดพลาดพังอภัยแน่อาโกสี ตีจบมาเป็นแรงใจ อย่านายแหลงแจ้งก่อน อดใจคอยที่ขึ้นนี้นิทานมีหัวเดิมต่อ บ่ให้มันยืดยื้อ ดำเนินเรื่อง สู่ทางฟ้า ผู้ฟัง เอ่ย
สิบนิ้วข้าละวานอประกาศสื่อลือนะ ประชาชนเก่งหามสื่อว่าเป็นพญาแล้วเมืองบุรีรัมย์นี่แล้วจำให้ดีหัวเมืองใหญ่ จักราพระบาทไทยปกครองตุ้มไทยประชา
ญาติทิพมเหสีองค์เจ้าฟ้าขอก้มกราบอัญจุลีขอคุณงามความดีที่พระองค์ปกเกล้าเสด็จพี่เพคะหม่อมฉันญาติทิพย์พร้อมทั้งพระธิดาพระโอรสใหญ่หน่อยมาเพียบพร้อมผู้สุคนขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ถวายบังคมเพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเด้อ
จง
ไม่อย่างแม่
เขาของแค่พอแค่แม่มาดิมึงสร้างคนทั้งคนคือกูบ่อีนี่
เอามึงสร้างไผแม่
เอาขนาดเงี้ยวๆสุสีน้ำตาลอยู่ข้างหลังเขานี่ดิ เขานั่งประจำตำแหน่งแม่น้องเขาปกติอยู่แล้วขุนมั่งมันนี่ใจมั่งเอาตีนเคียเขาออกจังสั้น
เออก็จะมาเข้าไปจอดขี่ม้าสิดี
อยู่น้ำกันมาหาปีมึงนี่รู้จักนิสัยกูดีที่สุดเรากูไม่เคยบอกอื่นคน
มึงขี่กูนี่
ขอบคุณ
กัน
มื้อนี้กูจะบอกพื้นพ่อกับลูกกูนี่
เว้ากันนะลูกแม่
นั่งพอสุดสีชมพูนั่งปืดปืดจุนไม่ยี่หล่ะ จังจะจังหวัดจังนี้แต่กินว่าหนีจังจะ ผู้ลูกใส่ตัวนี้ตามตานั่นด่าเจ้าอยู่ข้างหลังเย่นี่ดิ
เนี่ย
เออแล้วบางผู้ลูกแม่ล่ะ
เป็นยังไงผู้ลูก
แห่งใหญ่เป็นบ้าผมมาแต่แห่งเพื่อแขนแม่กูว่าแหม่
นี่
เออผู้พ่อบ่ได้จงเอ้ย
เป็นยังไงผู้บอก
แห่งเถ่าแห่งเพื่อได้เนาะ ผู้จักคือพ่อไป ไว้โหราศาสตร์คำปุน
มันนอก
ลูกใส่เสื้ออย่างบ่รู้จักว่านะ โอ้ยหลวงครับนี่
อีไฟจงอาง อีหักเตะตับเตะปอดอีหักกัดใส่กัดพุงมึงนี่แม่
ว่าหันเขาบอกกันดังเติบผู้เจตาก็เพื่อได้ยิน
เอาจะให้เตะจับเตะปอดเตะใจเตะพุ่งมึง
ตาสั่นเก็บไปพุ่น
เอาละเอาละ อย่ามัวแต่โศกันเรื่องไรสาระขนาดนั้นมาพร้อมเพียงแห่งหน้ากันในมือนี้และมีแนวจะประกาศบอกพวกเจ้าว่าด้วยคุณงามความดีของหลวงขมีที่ออกรบจนชนะศัตรูมาได้แล้วยังได้ซอยเหลือชีวิตของลูกชายเรานั่นก็คือจักรพรรดิจักรพงศ์มือนี้เองเราสิแต่งตั้งให้หลวงขมีนี่เป็นพระสหายคู่ใจของจักรพรรดิหลวงขมีพอใจบ่ละฮะ
ขอเดชะพระองค์เจ้าข้าพระบาทหลวงคำนี้ ตั้งใจทำความดีเพื่อบ้านเมืองเจริญรุ่ง ยศก็สูงสิริขึ้นเป็นสหายองค์ชายไทย สุดในบัญชาการ หลวงคำนี้ศิลปไปพระองค์เจ้าจงเจริญเถิดพะยะค่ะ
เราพอใจอย่างนั้นแล้วเสียเจ้าเลือกอีกอย่างหนึ่งความประสงค์เอาให้ตรงกับใจล้อมว่ามาบรรลุเจ้าหลวงขมีอยากได้อย่างอีกบ่ละฮะ
พระองค์พะยะค่ะ หม่อมฉันสามารถขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่พะยะค่ะ
ด้วยคุณงามความดีของเจ้าแล้วบ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือว่าอย่างไรอย่างเรานี่เป็นกษัตริย์ตัดแล้วยกมาคืนคำเนี่ยฮะ
แก้วแหวนเงินทองหลวงคำมีคนอีกหากว่าปรารถนาอย่างไรดอกพะยะค่ะ
เอามันปรารถนาอย่างสนะโจง
ชักแล้ว
มีสิ่งเดียวที่หม่อมฉันอยากได้นั้นก็คือ
ห้องน้ำ น้ำมันอยากเก็บเงินเก็บ
หม่อมฉัน มีสิ่งเดียวที่หม่อมฉันอยากได้นั่นก็คือ
เพชรเทพ น้ำมันอยากลาดสลอด
มึงจะมาหลับสุแมงถึงที่หาสุเสียนมึง
มาปล่อยเป็ดเทพ
หม่อมฉันอยากได้ องค์หญิงมานี่แก้วมาเป็นเมียพะยะค่ะ
เสด็จพ่อไหมคะ มันนี่แก้วบ่ยอมนะเพคะเสด็จพ่อ
นี่นี่นี่หลวงขมีเจ้ารู้ตัวว่าแล้วออกมาเนี่ย มันนี่แก้วคือลูกสาวหลานของเราเจ้าสมามาขอลูกสาวเราได้จะได้กันฮะ
หาว่าได้นะพะยะค่ะพระองค์ตรัสสั่งว่า อยากได้หยังให้ทุกสิ่งทุกอย่างกษัตริย์ตัดแล้วก็ขึ้นคำนะพะยะค่ะ
ว่าที่ท้อหลวงคำนี้ เจ้าสร้างกล้าขอในสิ่งที่เราหวง หักบานแดงแพงบานตาพระธิดาเฮาสั่ง สร้างรู้จักฐานันดรเจ้าของโตเป็นไผร่างเป็นไผ
เสด็จพี่กันคือกันเลยค่ะ
ที่ว่าที่ ทางออกไปเนี่ยเป็นอย่างคือเมื่อคืนดีๆก่อนเพคะเสด็จพี่
อย่าทีพี่เองก็ไม่เคยคิดว่าหลวงคำมีนี่สิเหิมเกิมถึงขนาดนี้ฮะ
ขอเดชะพระอาญาพระคุณเก้าเพคะนี่ขนาดต้อหน้าต้อตาทั้งสองพระองค์หลวงข้ามียังมาเถียงตัวได้ถึงขนาดนี้ถ้ารับหลังย่าพ่อกับย่าแม่เขาเสียรายกาดเพียงใดเพคะ แล้วย่าพ่อจะกล้ายกองค์หญิงมานี่เกี่ยวจะหักปานแต่งแพงปานตาให้เป็นเมียหลวงครับมีอยู่บอกเพคะย่าพ่อ
อย่านะเบคะเสด็จพ่อวันนี้แก้วขอแล้วเบคะ
โอ้ไม่ แม่น้องไฟใส่ลายมอมฉันว่าแบบนี้มอมฉันก็เสียใจเสียกำลังใจนะพะยะค่ะ
เอาละหลวงคำนี้ เราไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่าจะสิกล้าถึงขนาดนี้เอาละ
อย่านะเบคะ
ในเมื่อเราตัดไปแล้วเจ้ากล้าของเราก็เฮ้ย
เสด็จพ่อ
สบายใจว่าต้อง
เสด็จพ่อ
นี่แหละท่านผลหลวง ลองรวมรวมหลวงคำมีกับหลานมานี่แก้วหรือบังดูว่าโยทั้งสองคนนี่สิสมพงษ์กันหรือไม่ เบื้องท่าทางของเจ้านี่ลูกลีลูกล้นนี่มีอย่างกันฮะ
ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ มองฉันไม่ได้ลูกนี่ลูกล้นดอกพระยาค่ะเพียงแค่มองฉันตกใจในสิ่งที่หลวงคำนี้กล้าขอในสิ่งที่บ่ควรขอพระยาค่ะ แต่มองฉันกสิขอดูหลวงสมพงษ์ทั้งสองคนในตอนนี้นะพระยาค่ะพระองค์ โหลาซาผู้นี้ บ่ได้เพื่อ กระดาษดำ
มันเขียนสบัดตัวห้องน้ำ
คำนวณเอาด้วยไว้พิมพ์ปฏิภาณ อันห่างกา
มันสิแม่นบ่นี่
หลับตาลงเรานั่งนิ่ง เห็นความจริงเหมือนทุกอย่าง
รับตากันยังเห็น
หลวงสมพงษ์เท่าและนาง ก่อกันมาตั้งแต่ป่า แต่งงานแล้วสิหงเฮือง ในยาม นี้ ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ มองฉันว่าหลวงสมพงษ์ทั้งสองเผ่าในตอนนี้ คันเม็ดแต่งงานในตอนนี้ บ้านเมืองของเขาจะเลื่อนหูเมืองแท้แน่นอนพระยาค่ะพระองค์
เสด็จพ่อไหมคะ วันนี้แก้วมาได้หักหลวงคำนี้ เสด็จพ่อคือมาถามวันนี้แก้วก่อนนะไหมคะเสด็จพ่อ แม่นไหมคะเสด็จพ่อ
รัตนวดีมณีแก้วลูกพ่อเอ้ยฟังพ่อก่อนนะลูกถ้าหากว่ามีหลวงคำพีในมือนั้น บาดมือของเขานี่อาจจะพังพินาศไปแล้วก็เป็นได้
เสด็จพ่อ
อีกอย่างหนึ่งพอได้ตัดไปแล้วฟังความพ่อก่อนนะลูกนะ
เสด็จแม่ไหมคะซอยมานี่แก้วนะไหมคะเสด็จแม่
เดี๋ยวแม่จะจัดการเองลูก เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเคยบอกเสด็จพี่หลายครั้งแล้วเป็นว่าเพคะเสด็จพี่ สิเราสิตัดหยังออกไปกระตำสั่งให้คิดทีทียำแรกๆก่อนเพคะ
อย่าทีเรื่องนี้ก็หาทางแก้กันทีหลังพอพี่ได้ตัดไปแล้ว
พระองค์พระยาค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นแสดงว่าตกลง หม่อมฉันกับลูกหลวงคำนี้ที่ขอตัวกลับบ้านกับเมืองเพื่อที่เตรียมตัวที่จะเข้าสู่งานที่ว่าจะไหนกันนะพระยาค่ะพระองค์
ไปใส่กันไปลูก
ขอทูลลาเถิดพระยาค่ะ
เฝ้าไปเนาะโจกเนาะอืมถ้าสร้างให้
เอา
ไปลูก
ข้ามหาราชบริวารทั้งหลายแม่นกผู้เฒ่าเพื่อกัน ได้เวลาแยกย้ายเหตุการณ์เหตุงานไปมันแล้วไป
รับโดยเกล้าพระยาค่ะเสด็จพ่อ
รับด้วยข่าวไหมคะ
รับด้วยสิบเลยค่ะ
เก้า
เก้าแล้วก็สิบเก้าตัวอีห้า
ฟังนิทานในตอนนี้ ฉากหัวที่เป่าบน มีหลายคน หน้าที่เล่นกำหนดไว้แต่ละตอน
สลับภาคฉากย้อน หอนทันในทันใจ เอาให้ไว้คือละครนักแสดงก็เต็มที่
หน้าเวทีกำลังหาวหนุ่มและสาวพากันมวน ฟังลำแล้วบัดอยากฟอนสลับเต้ยควบคู่ไป
เสียงวิหกสิมอบให้ ความมวลความหันษา สมนาเป็นคุณแฟน ผู้สุคนในคืนนี้ อาจารย์นักดนตรีผมหมอลำก็เตรียมท่า ได้เวลาแล้วพี่น้อง มาฟังเตยแล้วจังลำเง
ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคขอฝากพระเอกหนุ่มประจำทีมงานคนที่หนึ่งนี่คือพระเอกในอ้อมใจน้องโอ๊ตฉลองชัยค่ะพี่น้อง
เอาลูกฟ้อนเป็นหมู่หมอลำเด้อแม่เด้อ มานอนเป็นตาแซ่บแต่อีแม่น่าฮัก